สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับพอดีเพิ่งหายหวัดนะเสียงยังไม่ 100% ติดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละ โหมงานหนักครับแล้วก็อากาศไม่ดีที่สำคัญคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องแผ่นดินไหวด้วยแพนก็เสียใจด้วยจริงๆครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่า เป็นคอนเทนต์ที่มีคนสอบถามเข้ามาครับเพราะว่าเป็นผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวตอนนี้ก็คือแบบ อยู่คอนโดนะครับแล้วมันก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะหันเหเราก็ต้องเลือกแล้วว่าจะเอายังไงนะก็เลยเป็นที่มาว่าเรื่องของการเลือกเส้นทางเป็นนายตัวเองเนี่ยแหละครับเมื่อเทียบกับการเป็นลูกจ้างประจำเนาะเมื่อไหร่คือช่วงที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่มาถามผมเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์เก่านะครับเขาก็ มีหน้าที่การงานที่ดีมากนะครับเงินเดือนก็คือสูงมากอยู่ในกรุงเทพนี่แหละแล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องของการทำเงินเก็บอะไรมันก็คงตัวนะครับทีนี้เนี่ยพอเรื่องคอนโดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็เริ่มเห็นความเสี่ยงของชีวิตเพิ่มนะต้องขอเสียใจอีกครั้งนะครับมีคนที่ตกอยู่ในสภาวะจำยอมเนี่ยเยอะมากนะครับเพียงแต่ผมก็มองว่าโอเคถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วก็มองว่าจะต้องหาเส้นทางจุดเปลี่ยนชีวิตอ่ะผมก็เชื่อว่าน่าจะให้คำแนะนำได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยคือการที่จะเปลี่ยนงานมาเป็นนายตัวเองเนี่ยเพราะว่าความไม่มั่นคงหรือคุณเจอเรื่องของความฝันก็ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะอาจจะมีความฝันที่อยากจะเป็นคนประสบความสำเร็จอยากที่จะทำธุรกิจด้วยตัวเองนะครับทำอะไรที่ลงมือทำของตัวเอง 100% เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น mindset ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณมีแตกต่างกับคนอื่นแน่นอนนะครับแล้ว mindset พวกนี้เป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่า mindset เดียวกับระดับเจ้าของกิจการนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับไม่มี mindset แบบที่คุณกำลังคิดเจ้าของธุรกิจหรือนายคุณที่จ้างคุณมาเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นเจ้านายคุณเนี่ยเขาก็เคยเป็นลูกน้องมาก่อนเขาก็ออกมาตั้งบริษัทจนบริษัทประสบความสำเร็จคุณก็จะเห็นว่าโอเคมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่คุณอยากจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองมีคนทั้งโลกครับมีการออกมาทำทั้งสำเร็จและล้มเหลวแต่อย่างที่บอกครับถ้ามาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเวที่ไปในทางประสบความสำเร็จและประเมินความเสี่ยงได้มากกว่านะครับเราไม่ใช่คนทำงานแบบไม่มีความรู้เลยแบบมีแต่โชคชะตาหรือว่าจะเอาดวงว่าอย่างเงี้ยโอกาสเจ๊งมันเยอะเพราะว่าโลกแห่งการทำธุรกิจมันยากนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งดีกว่าที่จะทำให้เวการทำธุรกิจเนี่ยมันประสบความสำเร็จแบบใกล้เคียงที่สุดนะไม่ได้บอกว่าฟังแล้วต้องประสบความสำเร็จทุกเคสนะครับแต่อย่างน้อยก็คือลดความเสี่ยงในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันนะ มีวิธีที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยแหละซึ่งมันจะเอาไปใช้ได้นะครับอันดับแรกเนี่ยคุณต้องถามตัวเองก่อนนะ ว่าจะออกมาเป็นนายตัวเองเนี่ย มีรายได้นะครับ โดยเฉพาะรายได้เสริม ที่มันทำเงินเนี่ย จนแทนเงินเดือนได้หรือเปล่า อารมณ์ก็คือรายได้หลายทางนี่แหละ มันจะ passive active อะไรก็ได้ จะขายประกัน จะขายตรง ปล่อยค่าเช่า หรือว่าสร้างตึกสร้างอะไรเงี้ย ให้คนเช่าอะไรก็แล้วแต่ หรือจะทำแฟรนไชส์ทำแฟรนไชส์แล้วก็รายได้คือดีมาก อันนี้ก็ดูว่าถ้าเงินมันเข้ามาแล้วตัวเงินเนี่ยกับเงินเดือนงานประจำอ่ะ ถ้าเราออกไปทำเองอ่ะ ไอ้เงินที่มาจากที่อื่นอ่ะมันต้องอยู่ได้ อย่างตอนผมเป็นเซลล์นะครับ อันนี้ให้เคล็ดลับเลยนะ คือ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำธุรกิจไปด้วยนะครับ ขายออนไลน์ไปด้วยอย่างเงี้ย ขายผ่านแบบแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ มันก็มีรายได้เข้ามา เอาตรงๆก็คือแบบเริ่มที่จะสะสมไปเรื่อยๆ เกือบที่จะใกล้เงินเดือนได้ซ้ำนะ แต่ว่าเงินเดือนผมก็สูงมากนะครับ ตอนนั้นก็ประมาณ 2-3 แสนเนี่ย บอกเลยว่าก็ไม่อยากออกหรอก เพราะว่ารายรับหลายทางมันก็ยิ่งรวยไง มีทั้งเงินเดือน มีทั้งตัวงานเสริมอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งผมก็ได้ 4-5 แสนนะปกตินะครับ เรื่องภาษีคือจ่ายบานๆอยู่แล้ว แบรนด์เนมเนี่ยซื้อได้ทุกเดือนนะครับ บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เวอร์หรอก แต่ว่าแบรนด์เนมมันอาจจะ 7-8 หมื่นอ่ะ ผมก็คือแบบจาก 4-5 แสนนะ มันไม่ได้แบบ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงใช้คำนี้นะ จะซื้อรถเบนซ์จะซื้อคอนโดซื้อบ้านนะมันซื้อได้เลย มันก็เลยมีนู่นมีนี่เนี่ยตั้งแต่แบบอายุประมาณ 30 นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีหรอกเพียงแต่จะบอกว่าคุณก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราหารายได้ได้หลายทางนะครับ จนคุณมีอำนาจต่อรองกับงานประจำได้ อันนี้สำคัญมากนะครับ หมายความว่าต่อให้มันมีปัญหาอย่างช่วงก่อนโควิดเนี่ย ทุกอย่างไปได้ดี แต่ตอนโควิดเนี่ยหลาย ๆ ที่ก็บีบคนออกเยอะนะครับ มีดราม่าเกี่ยวกับผู้บริหารแบบเยอะมาก บริษัทระดับสูงเนี่ยเอาคนออกนู่นนี่นั่น คนเงินเดือนสูงๆก็โดนไล่ออกมาก็เยอะนะ ดูอย่างกัปตันดูอย่างแบบ คนเป็น GM โรงแรม 5 ดาวอย่างเงี้ยงานประจำที่แบบโอ้โหเงินเดือนสูงเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะต้องแบบถูกบีบด้วยสภาพของตอนโควิดตอนนั้นนะอยากจะให้นึกนะว่าจริงๆแล้วว่าเราก็เคยผ่านแบบจุดแบบนั้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้เสริมหลาย ๆ ทางเนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างฝีมือดีนะแล้วอยากจะออกไปทำเองเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าตัวเราอะทำงานเก่งหรือเปล่า แล้วก็มีรายได้หลายทางไหมผมจะเอาเรื่องนี้อันแรกนะครับ อย่างที่สองครับ คุณจะไปทำอะไร ธุรกิจนะครับจะทำอะไร ผมเองนะต้องบอกว่า ถ้าคุณทำในสายงานขายนะครับทำในสายเซลล์ สายงาน specialist ก็ได้นะ แต่เซลล์อ่ะมันค่อนข้างชัดก็คือว่าเราจะเห็นธุรกิจนะครับ หรือว่าเราเห็นวัฏจักรที่สำคัญก็คือ connection Connection ตรงนี้แหละ อยากจะให้เริ่มจากว่าถ้าเกิดคุณสามารถทำธุรกิจจากธุรกิจปัจจุบัน นะครับ ก็จาก บริษัทที่เราเคยทำอาจจะวิ่งในสายงาน IT โรงงานอย่างเงี้ยเราจะทำธุรกิจเองอ่ะก็ควรจะเป็นแบบสายโรงงานถูกไหมอันนี้ไม่นับพวกงานเสริมนะเอาไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นสายโรงงานในมุมแบบงานหลักอยากจะทำมันก็วิ่งได้หรือคนบางคนวิ่งโรงพยาบาลเก่งขายยาอะไรเงี้ยก็ไปทำ detail ยาเองทำบริษัทยาแล้วก็วิ่ง connection เก่าๆนะครับหรือทางผมเองเนี่ยก็คือเป็นสาย marketing กับ IT เพราะฉะนั้นลูกค้าผมก็คือบริษัทใหญ่ๆที่ทำแบรนด์นะครับผมก็วิ่งกับวงการเดียวกันมันจะทำให้การเริ่มต้นของผมเนี่ยได้เปรียบกว่าคนที่จะมาแข่งกับผมวันนี้นะ คือเยอะมากนะครับที่สำคัญคือตัดคู่แข่งที่ ส่วนใหญ่อะคนที่จะคิดทำธุรกิจอะมันจะหนีไม่พ้นกับพวกขายอะไรไปก่อนหรือว่าแบบเป็นนายหน้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่าง B2B Enterprise เนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มี connection ในวงการนั้นๆเนี่ยหรืออย่างบางคนทำโซลาร์เซลล์ทำโซลาร์ฟาร์มทำเรื่องพลังงานอย่างเงี้ยก็กลับไปขายกับลูกค้าเก่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงก็คือเราเนี่ย วิ่งกับ connection เก่าๆนั่นเองนะครับก็จะได้เปรียบมากนะทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรื่องของการวิ่งหาลูกค้าเรื่องของการใช้ connection เรื่องของความเชี่ยวชาญในวงการเพราะเรามีความรู้เนี่ยจะสร้างความได้เปรียบมากถ้าไปตั้งบริษัทนะครับอยากจะให้คนที่ฟังเนี่ยยึดติดยึดมั่นนะกับคำว่าประสบการณ์การทำงานมาก่อนหน้านี้จะดีมากแล้วเอาไปทำเป็นธุรกิจจะทำให้ได้เปรียบแล้วก็เรื่องโปรไฟล์เนี่ยมันจะทำให้ความน่าเชื่อถือมันมานะครับอย่างตัวอย่างไม่ใช่แค่ผมนะ หลายๆหลายๆคนที่เป็นเซลล์อาจจะรู้ว่าออกไปตั้งบริษัทเนี่ยบางคนก็แบบอยู่ในวงการ B2B ที่ตัวเองเคยทำเนี่ยบางคนก็อยู่วงการแพทย์การเกษตร IT เรื่อง คอมพิวเตอร์นะครับเรื่องยาเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือตามถนัดแทบทั้งนั้นเลยลองไปเช็คได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญในวงการตัวเองเนี่ยบางคนอาจจะไม่ใช่เซลล์อ่ะผมยกตัวอย่างให้อีกอันนึงอย่างบางคนเนี่ยเป็นแอร์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นแอร์มานานแล้วก็คือแบบโอเคก็ออกมาทำเป็นสถาบันโค้ชแอร์นะครับหรือว่าบางคนเคยเป็นครูเนี่ยอันนี้คลาสสิกมากก็ออกมาทำโรงเรียนกวดวิชาเห็นปะสรุปก็คือจริงๆธุรกิจรอบตัวเราอ่ะออกมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวจากงานประจำอ่ะเยอะมากเพียงแต่เราก็ต้องแบบเก่งนะก็ต้องอยากให้แบบมั่นใจก็อย่างที่บอกอ่ะจะออกมาเนี่ยถ้าคุณฝีมืองั้นๆไม่ได้เรื่องนะ มึงเป็นลูกจ้างก็ดีแล้วนะเอาตรงแบบมึงใจเย็นก่อนมึงไปฝึกให้มันเก่ง การไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันคือการฝึก skill ถูกไหมมันคือการแบบ โรงเรียนธุรกิจอ่ะแล้วมึงได้เงินเดือนด้วยเป็นลูกจ้างแม่งไม่ดีตรงไหนวะบางคนก็ไม่เข้าใจนะบอกว่าเฮ้ยเป็นลูกจ้างเนี่ยโอ้ยนายแม่งอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆคุณกำลังอยู่ในโรงเรียนสอนธุรกิจนั่นแหละไปดูดิว่านายคุณวันๆแม่งทำอะไรใช่ป่ะเราก็ทำงานให้มันเก่งลูกค้าเขาเป็นใครความเข้าใจสินค้าคู่แข่งตลาดอย่างเงี้ยเวลาออกมาทำมันจะได้เอาความรู้มาทำด้วย ถึงบอกว่าโอเคมันไม่ได้ว่าทุกคนคิดแล้วฟังเนี่ยมันจะออกมาทำได้หมดนะเพราะว่างานประจำอ่ะทำเก่งหรือเปล่า เหมือนถ้าคนเป็นเซลล์อ่ะมันก็ต้องเป็นเซลล์ที่เก่งมากวิ่งเยอะๆเป็น top sales ใฝ่รู้มันถึงจะไปรอดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ปลายแถวอ่ะขายก็ไม่ได้เรื่องทำหาอะไรก็ไม่ได้ออกมาทำมึงก็เจ๊งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความจริงว่าก็คือความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ที่ผมพูดอ่ะก็คือเรื่องการขาย นะครับหรือว่า ตัวงานมืออาชีพทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยเอามาทำเป็นธุรกิจตัวหลักนะครับถ้ามั่นใจว่าจะออกเก่งจริงนะครับแล้วก็มีความรู้ในวงการเรื่องตลาดเรื่องคู่แข่งเรื่องอะไรเงี้ยออกมาได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่3ต่อดีกว่าครับอย่างที่3ก็คือจังหวะหรือว่าเรื่องของเงินทุนนั่นเองนะครับถ้าให้เลือกนะผมอยากให้คนที่ตัดสินใจแน่วแน่แล้วอ่ะโอเคอย่างแรกเนี่ยเรามีรายได้แบบหลายทางแล้วหรือว่ารายได้เสริมที่เราไปทำเนี่ยเริ่มแบบ กลายมาเป็นตัวหลักเราจะเอาตรงนั้นน่ะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องช่วงแรกก่อนหรือว่าอย่างที่2เนี่ยเราเชี่ยวชาญเรามี connection เรามีความรู้ความสามารถในวงการเราก็โอเคแล้วค่อนข้างมั่นใจแล้วอย่างที่3คือจังหวะนี่แหละอย่านะครับผมแนะนะอย่าทำใหญ่จำไว้ใหญ่ก็คือว่าโอ้โหคุณเอาเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ยคุณอาจจะเก็บมาได้5ล้าน10ล้านผมไม่รู้หรือได้ผัวรวยได้อะไรเงี้ยเวลาทำอย่าทำใหญ่แบบต้องจ้างพนักงานที10 20คน30คนทีเดียวต้องมีสำนักงานออฟฟิศสวยๆต้องไปสร้างตึกไม่ใช่นะครับการทำธุรกิจคือทำไงก็ได้ที่มันใช้เงินต้นน้อยนะครับแล้วก็ใช้ทุนตัวเองเยอะๆให้นึกถึงแบบคุณหมอเวลาไปเปิดคลินิกอะสมมติว่าหมอคนนี้ไปเปิดคลินิกเสริมความงามเองใช่ปะคุณคิดดูดิคือมันก็ ถ้าจะจ้าง พนักงานทำตึกสวยหรูอะลูกค้ายังไม่เข้าเลยแล้วแม่งก็มันก็ติดมันก็จมไปเรื่อยๆอะ เหนื่อยครับให้ค่อยขยายนะครับเพราะว่าค่าตัวแรกสุดคือตัวเราอย่างเช่นถ้าใครเนี่ยเซลล์เองทำเองได้ด้วยแบบขายเองได้ทำ product เองได้มันจะลดต้นทุนในการจ้างพนักงาน ช่วงแรกๆอ่ะเข้าใจว่ามันเหนื่อยครับแต่พยายามจับธุรกิจนะหรือทำอะไรก็ได้ที่เราอ่ะทำเองได้ก่อนทั้งหมด quotation เราทำเองได้ไหมทำได้ product เนี่ยเราดูได้เราออกแบบเองได้ถ้าทุกอย่างขับเคลื่อนได้ตัวเราได้ช่วงแรกอ่ะมันจะใช้ทุนน้อยมากหมายถึงว่าเรายังไม่ต้องจ้างลูกน้องก็ได้นะครับเอาไว้ที่งานมันเริ่มเข้ามาเยอะๆตรงนั้นแหละค่อยเริ่มจ้างนั่นคือ step แรกในการจ้างลูกน้องก็คือรับงานจนรับไม่ทันแล้วนะครับอันนี้ถือว่า make sense มันเหมือนเราทำร้านอาหารน่ะพอมันเริ่มอร่อยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยขยายโต๊ะเพิ่มใจเย็นๆดูกระแสก่อนไปดูแบรนด์ยักษ์ใหญ่เขาทำกันธุรกิจอ่ะอย่างไอ้ร้านโอจุ้ยอ่ะโอจุ้ยเนี่ยขายแก้วละ 300-400 อ่ะโอจุ้ยเนี่ยของโอกระจูอ่ะเขาก็ต้องแบบเปิดมาที่2ที่ก่อนเอาที่รวยๆใช่ป่ะเฮ้ยกระแสแม่งดีว่ะก็ค่อยๆขยายแต่ว่าขยายทีเดียว10 20 30 50 สาขาเขาทำได้ไหมทำได้แต่แม่งเสี่ยงเพราะว่ามันไม่ได้การันตีว่าไอ้ที่อื่นน่ะมันจะกินมันจะแดกเพราะมันแพงก็ได้ปะดังนั้นเนี่ยอย่าทำใหญ่ทำให้ตัวเอง ใช้เงินทุนทุกอย่างเอาตัวเองว่าก่อนจะได้ลดต้นทุนนะครับแล้ว run ตรงนี้ด้วยตัวเองมันจะได้เจ็บได้ช้ำได้รู้จักทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วค่อยๆจ้างคนพอธุรกิจมันเริ่มที่จะ growth ขึ้นมานั่นแหละคุณจะเริ่มเห็นความมั่นคงและคนจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยต้นทุนเราต่ำแล้วเราได้รายได้เนี่ยเผลอๆได้มากกว่าเงินเดือนก็ตรงนี้แหละเกิดมางานประจำเนี่ยผมอาจจะได้ 300,000 500,000 เนี่ยแต่แน่นอนว่าถ้าโอ้ยวันเนี้ยเพราะผมทำเดือนนึงอ่ะเดือนเป็นล้านเนี่ยมันได้อยู่แล้วอันนี้ไม่ได้มานั่งโม้นะแต่ทำธุรกิจอ่ะมันมีโอกาสได้เยอะแต่มันก็เสี่ยงเยอะเพราะว่าอย่างช่วงเนี่ยจะสงกรานต์เนี่ยลูกค้าก็ไปเที่ยวก็ไม่ได้ตังค์อีกเห็นไหมก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะต้องเป็นจังหวะมันจะต่างกับชีวิตมนุษย์เงินเดือนสุดท้ายอย่างที่4ครับก็คือการเนี่ยแหละครับติดตามเพจคอนเทนต์เนี่ย mindset คุณจะเปลี่ยนทุกอย่างแล้วสังคมที่คุณอยู่อย่างเงี้ยมันจะต้องแบบอยู่กับคนที่เป็นผู้ประกอบการเหมือนกันให้มากที่สุดเพราะว่ากำลังใจช่วงแรกๆโคตรสำคัญนะครับยิ่งเป็นพวก self-made มือใหม่ๆหรือว่าไอดอลฮีโร่ที่เขามีชื่อเสียงอะพยายามแบบอยู่กับกลุ่มนี้แหละครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้เป็นเพื่อนคู่คิดได้เป็นโค้ชได้เป็น consult เนาะเหมือนกับที่ผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเป็น consult กับผู้ประกอบการเยอะมากระดับร้อยล้านพันล้านนะครับเขาก็จะมีสังคมมีการเรียนมีคอร์สมีการเพิ่มความรู้หรืออย่างการไปเรียน MBA ก็สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นคลาสผู้ประกอบการนะครับคอร์สระยะสั้นคอร์สธุรกิจการขายการตลาดทุกอย่างเลยไฟแนนซ์การเงินได้ผลหมดนะครับคุณก็จะได้สังคมใหม่แล้วก็ชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนละจากการเป็นลูกจ้างไปสู่ผู้ประกอบการนะครับหวังว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยเอาไปใช้นะเป็นประโยชน์จากประสบการณ์ตรงเลยว่าถ้าจะทำธุรกิจมาใน step แบบนี้จะค่อนข้างแบบตรงไปตรงมานะครับก็ขออภัยนะครับที่ยังไม่หายหวัด 100% แต่ก็อยากสื่อสารกับทุกเพจมากเลยนะครับขอให้คนไทยนะครับปลอดภัยจากเรื่องแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็พบกันกับคอนเทนต์ผมได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ